อุ้ย บอลลูนมันคล้ายๆมันคล้ายๆที่พี่พิมพ์ทำเดี๋ยวนะ ปุ้ง ปุ้ง โอ้ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเอาอีกแล้วเหรอปกปกชิวปกปกชิวปกปกชิว หนูจะแกล้งไปเป็น พี ซี ลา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  ตองตองชีตุงตาตุงตุงตุงอาตุงตาตุงตุงตุงอาตุงตา โอ๊ยทำไมมันหลายอันจังเลยเนี่ยปกปกชิวปกปกชิวปกชิว ตองตองชีตุงตาตุงตุงตุงอาตุงตาตุงตุง กลัวอยู่ข้างนอกแล้วไม่ได้ทันปลาแคกกี้ดีเลยค่ะพี่หนูจะทำให้พี่อีกสักรอบหนึ่งถ้าใครปาแคกกี้มาหนูจะเต้น Under the Sea อีกรอบ แต่ว่าอันนี้หนูทำให้เพราะพี่ส่งบอลลูนมา โอ้ยหนูต้องกระแทกตีไปหน่อย โอ้ยทุกคนมันมันพีซีทำไมมันเหนื่อยแบบนี้ ไปกินอะไรก่อนไลฟ์ หนูแค่กินข้าวปกตินั่นแหละค่ะ ต้องต้องชีตรงตาตรงตรงตรงอาตรงตาตรงตรง โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย Thank you for the roses, thank you for the roses, thank you for the roses. โอ้ย ปุ้มกลายเป็นช็อกโก้ เฮ้ยกับพูดชื่อแบรนด์ไว้ อ่าเราบอกมามา ทุกคนพอแล้ว ทุกคนพอแล้ว ทุกคนพอแล้วเลิกส่งมาได้แล้ว ทุกคนหนูเหนื่อย Mouth มามา mouth พอแล้วทุกคน Thank you for the roses, thank you for the roses, thank you for the roses. ตุกตุกตาตุกตุกตาตุกตาตุกตาตุกตุกตุกตาตุกตุกตาตุกตุกตา บูม ทุกคนหนูเหนื่อยแล้วอ่ะ ซามากเจ็บตัวห้าจริงคือไม่ดูสังขารตัวเองเลย
โอ๊ย พอแล้วค่ะพี่ทุกคนได้โปรด โอ๊ยอันนี้คืออะไรเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดคืออะไรเจ็ดสิบเจ็ดดินแดนแสนพิเศษเหรอ ไปสู่ดินแดนแสนวิเศษเจ็ดสิบเจ็ดเมืองที่ลงไปมาร้องร้องเพลงมาร้องกันเถอะไปให้เจอกับเธอมาไปไปสู่ดินแดนแสนวิเศษ เจ็ดสิบเจ็ดเมืองนี้ ฉันจะพาเธอไปนะครับลดลดลดของหุ่น โอ๊ยทุกคนพอแล้ว เออมีตัวอะไรอีกเนี่ยฮาโลวีนเหรอฮาโลวีนต้องทำอะไรอะ แด่แด่ แด่แด่แด่ โอ้ย ตะเก็บไปได้ โอ้ยทุกคนพอแล้วการเป็นพีซีมันเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ขอตีแบบ เอ พี ที
จึงจะจึงจึงจะจึงจะจะจึงจึงจะจึงจะจะจึงจึงจะจึงจะ หนูดูก็รู้ว่าแฟนคลับรักหนูมากทุกคนรักหนูมากจริงๆ Under the sea Under the sea ตาดาดาตาดาดา Under the sea เหนื่อยจัง เอ็ม พี ซี ลืมบอลลูนโอเคโอเคโอเค ปุกจ้า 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 ปุกโอ้โอ้ย ทำไมมีแต่ทำไมมันมีแต่เรื่องเจ็บตัวโอ้ยเหนื่อย โอ้ย มีสตินะคะถ้าเป็นต่อไปแบบนี้คุณจะบ้าทำดีๆลูกเราจะต้องเป็นได้ตุกตุกตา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  พี่เราเพลงอะไรว่ามาพี่เจหนูตีเพลงอะไรพี่ว่ามาเลยตุกตุกตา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  หายป่วยแล้วๆนะครับพี่ใกล้หาย ถ้าพี่ใกล้หายแล้วหนูว่าหนูน่าหนูน่าจะเป็นหนักกว่าเดิมค่ะตอนนี้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย พอแล้วทุกคน หนูขอหยุดการเป็น พี ซี เพียงเท่านี้ โอ๊ย